แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
ค่ะ และพวกเราทุกคนนะคะ ได้ตรวจ เอ ที เค ผลเป็นผ่านเรียบร้อยทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลย
วันนี้แจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นเครื่องชงกาแฟแล้วก็ยังมีเครื่องบดเมล็ดกาแฟอีกด้วยนะคะ ใครอยากลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้ เพียงส่งรายชื่อเข้ามาใน ไลน์ แอท แซ่บพาซ่าเท่านั้นเองค่ะ ส่วนไทยแซ่บในวันนี้ ใครที่กำลังมองหาของขวัญให้กับคุณแม่ วันนี้มาแนะนำร้านนี้เลยค่ะ รับรองซื้อไปคุณแม่ต้องถูกใจแน่นอน
ไทยแซ่บ ส่งมอบความรักให้วันแม่ปีนี้พิเศษกว่าปีไหนๆด้วยมาลัยผ้าพันคอ มาลัยผ้าคลุมไหล่ของแบรนด์ณราดา พวงมาลัยพวงสวยที่ร้อยเรียงผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ หลากสี หลายแบบ เข้ากับมาลัยดอกไม้ประดิษฐ์ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นมาลัยข้อพระกรผ้าพิมพ์ลายพื้นใหญ่ดีไซน์สวย ผ้าไหมชีฟองสามสี ผ้าแคชเมียร์ และผ้าไหมไทยแท้ หรือจะเป็นมาลัยอุบะมะลิบาน ผ้าไหมมุก ผ้าไหมชีฟอง และมาลัยช่อดอกมะลิที่มีให้เลือกทั้งผ้าไหมมุก ผ้าพิมพ์ลายหลายสีหลายแบบที่ไม่เหี่ยวไม่เฉา แต่สวยงามไม่แพ้พวงมาลัยดอกไม้สดเลยล่ะค่ะ วันแม่ปีนี้ใครสนใจส่งมอบพวงมาลัยผ้าสวยๆ หรือชุดของขวัญแทนคำบอกรัก แทนคำขอบคุณ ไปชมผลงานสวยๆในรายการกันเลยจ้า
วันนี้เราอยู่กับคุณณดาค่ะ เจ้าของแบรนด์ณราดาค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณดา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นเลยถามถึงจุดเริ่มต้นของพวงมาลัยผ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่ของเราเนี่ยทำในส่วนของผ้าพันคอมาก่อนค่ะ แล้วเราก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าผ้าพันคอเองเนี่ยเหมาะกับเป็นของขวัญให้กับคุณผู้หญิงต่างๆค่ะ
อื
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องในส่วนของตัววันแม่เนี่ยผ้าพันคอเองเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สามารถมอบให้กับคุณแม่แต่โจทย์ของเราคือทำอย่างไรล่ะ
ม อืม
คุณแม่ถึงจะได้รับและประทับใจแล้วมันแตกต่างจากในท้องตลาด
อ
อืม
เราก็เลยมาทำเป็นมาลัยผ้าพันคอ
า
มาลัยผ้าคลุมไหล่ให้ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นมาลัยที่
อ๋อ
ใช
เป็นผ้าที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆอะ
่ ใช
เออ่
เนาะ
คือคุณแม่รับปุ๊บรู้สึกอุ๊ยได้ทั้งดอกมะลิได้ทั้งผ้าพันคอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ้อ
สองอย่างในอย่างเดียวเลยสุดยอด่มากงั้นผมถามหน่อยจุดเริ่มต้นเลย
ใช
แบบแรก
ว่าชิ้นแรก item แรกที่เราทำขึ้นมาหน้าตาเป็นยังไง
อืม
item แรกจะเป็น item ตัวนี้นะคะ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวมาลัยเนี่ยจุดเด่นของมาลัยคือมันควรที่จะมีอุบะด้วย
ค่ะ อ
เราก็เลยเอาผ้า
อืม
ืม
พันคอของเราเนี่ยผืนสวยๆมาร้อยเรียงกับอุบะเป็นอุบะเป็นอุบะเจ็ดขานะคะ เป็นมาลัยครอบพระกรซึ่งก็จะเป็นที่นิยมแล้วก็ลูกค้าก็ชื่นชอบกันมากค่ะ
อืม
นี่ พอแบบแรกออกมาเห็นบอกว่าการตอบรับดีมาก
การตอบรับดีมากเพราะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะผ้าพันคอเองเนี่ยมันให้แทนความรักความห่วงใยความอบอุ่นให้กับคุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่เนี่ยสามารถที่จะแกะมาลัยตัวนี้แล้วเอามาหุ้มห่มได้ต่อไปด้วยค่ะ
อืม ครับ อา อยากทราบราคาหน่อย
อืม
ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะอ๋อขออภัย
อา
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่า
อ๋อมัน
พัน กว่าบาท
พันกว่าบาทไม่เกิน
ไม่แพง
สองพัน ใช
อ้
นะราคา
่
อ
ดีมากๆเลย ถัดมาข้างๆล่ะครับผม
ค่ะ ถัดมาข้างๆจะเป็นต่างกันโดยที่ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นๆ
ต่างกันยังไง
เพราะว่าเป็นผ้าพันคอสองผืนด้วยกันที่จะสามารถที่จะให้คุณแม่และทำเป็นมาลัยได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือแกะออกมาเนี่ยก็จะได้
อืม
สอง ผืน
ใช่เป็นสองผืนที่
มี ด้านบนกับด้านล่าง
ด้านบนเป็นผ้าพิมพ์ลายผืนใหญ่ด้านล่างเป็นผ้าไหมมุกใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันค่ะ
อ้อ โอ้ สวยทั้ง
โอ้
สอง ผืนเลย
ค่ะ
เป็นการผสมผสานกัน
ใช
นะครับถือสวยงามมากๆนะฮะ
่
แล้ว
ค่ะ
แล้วเราเห็นลวดลายอีกแบบหนึ่งที่มีหลายสีมากๆเลย
อ่าเป็นหนึ่งผ้าหนึ่งผืนมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ แล้วล้อมรอบด้วยอุบะมะลินะคะ
เออ
ก็เป็นคล้ายๆกับงานฝีมือ
อ๋อ
แล้วก็ล้อมรอบด้วยผ้าพันคอตัวนี้ สามารถแกะออกมาใช้ได้เลยหนึ่งผืนมีสี่สี่สี ไม่
อืม
ค่ะ
เหมือนใครแน่นอน ตัวนี้สวยมากๆค่ะ
โอ้ สวยจริงอะ
ถูกต้อง
แล้วถัดมาทางด้านนี้ล่ะคะพี่ณดา
ถัดมาทางด้านนี้จะเป็นผ้าแคชเมียร์ค่ะ ทีนี้โจทย์ของปีที่แล้วลูกค้าถามว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเอามาลัยออกปุ๊บเอ่อ
ครับ
แกะออกมาปุ๊บเนี่ยทำยังไงให้ยังได้เป็นมาลัยอยู่
อืม
เราก็เลยผสมผสานปีนี้ให้เป็นรูปแบบที่มีอุบะอยู่ด้วย
อ๋อ
ก็คือสามารถที่แกะออกได้ แล้วคุณแม่ก็ยังสามารถที่จะแกะมาลัย เก็บมาลัยตัวนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เนี่ยราคาคร่าวๆอีกทีนะประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อา ที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนแรกเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าทีเนี้ยที่เมื่อกี้พี่ณดาบอก คือเริ่มเอามาพัฒนาต่อว่าอยาก่ได้แบบเอาผ้าไปใช้แล้วอะเก็บพวงมาลัยไว้ได้อีกจนมาเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ ก็จะเป็นเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม
ก็คืออย่าง อย่างเช่นกล่องนี้เนี่ยสามารถที่จะเห็นว่ามันจะมีตัวคล้องแล้วก็มีอุบะอยู่ ก็คือสามารถที่จะแกะผ้าออกมาแล้วก็เป็นพวงมาลัยสวยๆให้คุณแม่ได้นะคะ
อ๋
เออ
แล้วก็จะมีคอลเลกชันอื่นๆตรงนี้
อ
ซึ่งมันเป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้ เราเน้นทำกล่องใหญ่ เพราะอย่าลืมว่าเวลาถ่ายรูปในโซเชียลต่างๆวันแม่เราต้องไปอวดเพื่อนๆกันค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณแม่ค่อนข้างที่จะประทับใจจริงๆ
ใช่ครับ ผมเชื่อเลยช่วงนี้คุณแม่ไม่ค่อยรักเท่าไหร่
อืม
ว่าเดี๋ยวจะซื้อให้คุณแม่สักหน่อยหนึ่ง
ใช
ถ้าซื้อนี่รักเลย
่
โอ้โห รักเลยรักหลายๆคนเลยด้วยทีเดียว
ถ่ายรูปอวดทุกคนรักมากค่ะ
ใช่ครับอ่ะงั้นผมถามหน่อย ด้วยความที่ลายผ้าเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วมีผ้ากี่ชนิด มีกี่แบบ
ผ้าทั้งหมดยังมีมีถึง สี่ถึงห้า แบบด้วยกันค่ะอาจจะเริ่มต้นด้วยผ้าพิมพ์ลายตรงนี้ก่อน
ครับ
อ
ก็ได้นะคะ
นี่นะ
จะเป็นผ้าพิมพ์ลายผืนใหญ่ขนาด
า
หนึ่งร้อยสามสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ ผ้าตัวนี้นี่นอกจากจะเป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้ว ยังสามารถที่จะห่มนุ่งบิกินี่ไป
โอ้โฮ
หึ
ชายทะเลสวยๆได้มันสวยมัน
ใหญ่มาก
อะไรนะฮะ
ใช้ได้มันเป็นผ้าอเนกประสงค์
หูผึ่งเลย อะไรนะฮะฮะ
ใส่เป็น
ห่มใส่กับคลุมกับบิกินี่สวยๆ
คลุมบิกินีอีกท
อ๋อ
ใชี
อื่ ม
โอ้ตื่นเต้นเลย คือสวยงาม
จะมีลายค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียว
ครับ
แล้วผ้านุ่มลื่นด้วยเนาะใช้ได้
ค่ะ ใช่
ดูสิ
ตลอด
เห็นลายทั้งสองด้าน
ขออนุญาตคุม
ค่ะ
สวยงาม
นะ แล้วเห็นบอกว่ามีด้านนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้สวยมาก อันนี้เป็นผ้าอะไรคะพี่ณดา
ค่ะตรงนี้จะเป็นผ้าไหมชีฟองค่ะ ซึ่งเป็นผ้าที่หนึ่งผืนมีทั้งหมด สาม สีในผืนเดียว และจะมี texture ที่พิเศษกว่าผืนอื่นๆนะคะจะเห็นลาย
นะ
ไหน
texture
ให้คุณผู้ชมดู
จะเหมาะกับผ้าเป็นผ้าคลุมไหล่ที่สวยงาม
นี่กางออกมาแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ คลุมไหล่สวยมากผืนนี้
คือแบบ นี่สวยไหมคะแล้วเดี๋ยว
สวย
ค่ะ
ลองคลุมไหล่ให้ดูนะคะ
จริง
คุณแม่ได้ไปปุ๊บ โอ้โฮ
โอ้โหนี่เราเหมาะกับการเป็นคุณแม่เหมือนกันนะพี่ฝนนะ
เป็นใช่
ก็เป็นสักที <laughs>
<laughs>
ค่ะ
อยากเป็นแล้วเนี่ย
คือสวยงามมากเลยนะ
ค่ะ
คือลวดลายและรายละเอียดของเขา
เนี่ย
ใช่
ค่อนข้าง detail ดี
มันให้ความอบอุ่นด้วยสามารถที่จะใส่ชุดไปงานให้ความหรูหราในตัวได้เปลี่ยนบุคลิกได้เลยค่ะ
อื ม สวยเนา
เออ
อืม
ะ
อยากทราบราคาสักหน่อยหนึ่งครับสำหรับกล่องใหญ่แบบนี้
ถ้าราคากล่องใหญ่นี้อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทค่ะ
อืมราคา
อ๋อ ก็ไม่
ค่อนข้างสวย
ดี
แพง
ราคาด
ใกล้วันแม่แล้ว
ี
หลายคนคงแบบ โอ้โห ตอนนี้อดใจไม่ไหว อยากจะรีบสั่งซื้อต้องทำยังไงบ้างครับ
ยินดีค่ะ ก็สั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ แอดณราเอเชียนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้
อืม
ถ้าสมมุติสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ แอดเนี่ย เดี๋ยวทีมงานจะส่งรูปแบบทั้งหมดพร้อมราคาไปให้เลือกชมได้เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ และเห็นบอกว่าบางคนที่อาจจะแบบ อุ๊ย ปีนี้ยังเป็นนักศึกษาอยู่อยากจะ
ได้
อืม
ให้คุณแม่มีงบไม่มาก
เลย ค่ะ
ก็เริ่มต้นแบบมีเล็กน้อยไหมคะ?
เริ่มต้นจริงๆก็จะเป็นผ้าผืนตัวเนี้ยค่ะ เป็นผ้าผืนเล็กๆแบบนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ๋
อ๋อ แบบนี้เหรอครับ
ใช
อ
นี่นะ
่ค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
เริ่มต้นห้าร้อยเก้าสิบ ก็ม
อ๋อนี่คือราคา
อ่า
ี
เอาเริ่มต้นแบบนี้เลยกล่องไม้ด้วยนะอันนี้
ค่ะเผื่อในกล่องไม้เผื่อใครไม่อยากให้เป็นมาลัยก็จะเป็นกล่องเราพันเป็นดอกกุหลาบตรงนี้
อืม
แล้วก็มีเข็มกลัดดอกมะลิให้ด้วยค่ะ
โอ
โอ้
ดีจังเลย
้ มีคุณผู้ชมคนไหนซื้อแต่พวงมาลัยไหมฮะ
มี
มีเหมือนกันนะ
มี มี
โอ้โห แต่คือจริงๆแล้วสามารถที่ อ่ะ สมมติเลยวันแม่ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
เทศกาลอื่นๆ อยากจะให้ที่ร้านออกแบบดีไซน์ได้ไหม
สามารถเลยค่ะ ก็คือสามารถติดต่อมาได้
อา
แล้วก็ขอพิเศษนิดนึงสำหรับรายการแซ่บพาซ่าวันนี้นะคะจะ
ครับ
ค่ะ
ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รบกวนต้องแจ้งมานิดนึงนะคะ
อืม
เพราะจริงๆของเนี้ยใกล้หมดแล้ว แล้วก็ให้พิเศษเฉพาะลูกค้าทางนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
นี
ย้ำเล่ยช่องทางการติดตาม ติดต่อสั่งซื้อได้ยังไงบ้างคะ?
ค่ะ ไลน์แอดณราเอเชียเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งแคตตาล็อกรูปภาพให้หมด แล้วก็ให้เลือกสีด้วยว่าเราชอบแบบนี้เอาผ้าสีไหนยังไง เดี๋ยวจะมีให้เลือกค่ะ
อา
อ่า บอกราคาเราอีกทีฮะว่าเริ่มต้นจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง สามพัน บาทค่ะ ก็แล้วแต่ว่าอยากที่จะได้
อืม
range ราคาแบบไหนอย่างไร แต่อย่าลืมว่าทุกผืนสามารถแกะออกให้คุณแม่ใช้ได้ แล้วคุณแม่จะประทับใจมากๆเลยค่ะ
อื
ย้ำนะครับผมว่าวันศุกร์นี้ใกล้วันแม่แล้วดังนั้นสั่งล่วงหน้าซะหน่อย
ม
ใช
นึงนะครับ
ใช
เพื่อจะ
่
่
ได้ของพร้อมและให้คุณแม่คุณแม่ก็ประทับใจ
ประทับใจแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเอาไว้ใช้ได้ตลอดเลย แล้วพวงมาลัยก็ยังอยู่ด้วยนะ
อืม ใช่
ลองเลือกดูชอบแบบไหนก็โทรไปได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆเลยค่
ขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าครับผมพี่เชนเนี่ยนะฮะมานำเสนอเรื่องทั้งของดีของถูกและของแถม
โอ้
ซื้อสิบแถมสิบ
ฮะ
จะดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันและอีกหนึ่งอย่างครับผมเป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสอร่อยหอมหวานแน่นอนเดี๋ยวเจอกันครับ
พลาซ่า พลาซ่า
โอ๊ย โปรซื้อ สิบ แถม สิบ แบบนี้คุณผู้ชมรีบโทรเลยค่ะ
โอ้โห คุ้มมากเนาะแต่ตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกันค่ะ
จริง
บอกเลยร้านนี้นะคะ จากร้านนุ่น R Recipe นะคะ จะบอกว่าน่าลองมากค่ะ ขอบอกนิดนึงเจ้าของอะเมื่อก่อนเขาเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อน
ค่ะ
เขามีโอกาสได้เที่ยวหลายประเทศ แล้วสุดท้ายลงเอยนะคะทำขนมฝรั่งเศสแบบนี้ค่ะ
อ
บือกเลยว่าหลาย
ม
ๆ อย่างที่อยู่ตรงนี้แพมไม่รู้จักมาก่อน แล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักเหมือนกันอ่ะเรามาดูพร้อม ๆ กันนะคะ อย่างตัว signature ไม่สั่งไม่ได้เลยค่ะวันนี้คือ quiche
อา
quiche คือตัวนี้ค่ะจะคล้ายๆทาร์ตเนาะ
ใช
จะแบบอารมณ์ทาร์ตอะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ด้านในก็คือจะมีทั้งเห็ดทั้งเบคอนแล้วเป็นแบบเป็นชีสเป็นอะไรแบบนี้โอ้โหน่าทานมาก
่ อา
ใครที่อยากลองขนมฝรั่งเศสนะบอกเลยว่าอันเนี้ยเหมือนไปฝรั่งเศสเองเลย
อร่อยมาก
แล้วพี่ฝนเห็นบอกว่าเคยชิมแล้วเคยกินแล้วอย่างร้านนี้
สั่งแล้ว เคยสั่งแล้ว อร่อยจริง ๆ ใครไม่เคยกินนะคะต้องลอง
น่าอันนี้น่าลองจริงๆนะคะ แล้วก็มีทูน่า
อืม
spread ค่ะ
โอ้โฮ
นอกจากนั้นแล้วอาใครชอบทูน่า spread อันนี้แบบ homemade เลยน่ากินมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็มาพร้อมแครกเกอร์แบบนี้เลยเนาะพี่ฝนชิมหน่อยซิลองดูว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงแครกเกอร์ฝรั่งเศส
นี่ๆ ชิมหน่อย อื้อฮื
อืม
อ
มันหอม
อร่อยมาก
ทูน่า spread เนี่ยถ้าใครชอบนะต้องลองร้านนี้จริงๆค่ะ
เข้มข้นไม่เหมือนที่อื่น
เข้มข้นใช่ไหมพี่ฝนอันนี้กระปุกละร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
มาก ๆอืม
นอกจากนั้นแล้วอ่าอันนี้ของใหม่ของใหม่ที่แบบว่ามานำเสนอรายการเราวันแรกเลย
ค่ะ
อันนี้เมนูเมนูนี้ชื่อว่า Baby Blondies
อืม
โอ้ยอันนี้เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยก็คือจะออกแนวคาราเมลบราวนี่แต่ดูสิข้างในอ่ะมันมีทั้งช็อกโกแลตมีแบบน่ากินไปหมดเลยอ่ะมีคุกกี้แล้วดูหน้าตามันสิไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วแม้พี่ฝน
อุ๊ย ค่ะ คุกกี้ อืม จริงต้องสั่งเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหต้องสั่งเลยนะคะใครสนใจเมื่อกี้ลืมบอกโปรโมชั่นลืมได้ยังไงถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าของเรานะคะสั่ง
อืม
Lady Blondies ตรงนี้พร้อมถุงแบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
มีถุงผ้าไปด้วย
กิ๊บเก๋เชียวใครอยากได้แบบนี้นะคะในราคา
อืม
สามร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นอ่ะกระดิ่งอีกนิดนึงใครสนใจโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้ามพลาดเลยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของเอ่อช่วงช่วยกันแซ่บแล้วนะคะแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาครับถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมนะฮะถ้าสังเกตรายชื่อแน่นแล้ว
ค่ะ แน่นมาก
ใช
คุณป๊อป่ปี้ล้วงไปนี่แขนหายไปแล้ว
อ่าถูกต้องเพราะว่าคุณผู้ชมให้ความสนใจเยอะเพราะของรางวัลเราก็ดีจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ครับ
คุณพันธิพาค่ะ
นี่นะครับวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปนะครับแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยฮะ ซึ่งวันนี้ของรางวัลของเราก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน
อืม
นะฮะเป็นเครื่องทำกาแฟและเครื่องบดกาแฟนะครับจากสมาร์ทโฮมหลายคนชอบเพราะว่าทานกาแฟตอนเช้าอยู่แล้ว
ใช่ ได้ทานกาแฟสดไง ใครๆก็ชอบทั้งนั้น
ใช่ผมนี่ชอบมากๆเลยทานตอนเช้า
เนาะ
หอมๆตื่นเลย
ใช่ อ่ะ ฝากละครหน่อยมาคุณป๊อปปี้
ได้เลยครับผมพอจบจากรายการเราไปนะฮะละครบ่ายฟ้าฝากรักตอนจบแล้วนะฮะต้องติดตามชมและดูข้อสรุปด้วยนะครับ
ระหว่างรอสาย
ละครเย็นรักนิรันดร์จันทราครับ
และคืนนี้ค่ะพิศวาสฆาตเกมนะคะ มาสนุกกันต่อเลย เอ๊ยยังไง พี่พันธิพาอาจจะไม่สะดวกขออีกสักรายชื่อหนึ่งเนาะเรามีเวลาอะ
มา ได้เลยครับผู้โชคดีท่านต่อไปครับผม
เป็นคุณศรีประภาค่ะ
นี
พี่ศรีประภาค่ะ
่
เตรียมจับโทรศัพท์ไว้เลย
ใช่แล้วครับหลายๆท่านนะผมบอกเลยว่าหลายคนมีร้านขายแต่ว่าโอ้ช่วงนี้นี่ขายยากไม่รู้จะขายยังไงนะครับผมนี่ครับเข้าไปใน Facebook แซ่บพาซ่าสำหรับช่วงช่วยกันแซ่บร้านขายอะไรขายยังไงราคาเท่าไหร่ส่งเข้ามาครับเดี๋ยวจะมีทีมงานเราคัดเลือกแล้วมาขายให้แบบนี้เลยอย่างที่คุณแพมได้พูดไปนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับผม
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ ช่วยขายให้ฟรีจริงๆนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คุณขายดียิ่งขึ้น แล้วคุณผู้ชมจะได้มีแบบร้านอร่อยๆ หรือว่าของดีๆให้ซื้อ
อืม
รับสายแล้ว
อุ้ย
สวัสดีค่ะ พี่ศรีประภา โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ศรีประภาอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพวันนี้โทรมาหาแจกไปเลยจ้า เครื่องทำกาแฟแล้วก็เครื่องบดเมล็ดกาแฟจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
้
ค่ะพี่เดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
สวัสดีค
สวัสดีคร
ค่ะ สวั
่ะ
ับ
สดีค่ะ
อย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามานะครับถ้ายังไม่ได้ส่งวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
อืม วันนี้พวกเราแซ่บพาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า